สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ครูมีนจะพาหนูมาทำใบงานชุดใหม่นะคะลูก หน้าที่ หก นะคะ นั่นก็คือเขียนเป็นอังกฤษนะคะ หรือว่าเขียนคำศัพท์ให้ถูกต้องนั่นเองแต่ก่อนที่เราจะไปทำใบงานนะคะ เดี๋ยวครูมีนจะพาหนูมาท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันก่อนเนาะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปท่องคำศัพท์กันเลยค่ะ คำแรกนะคะ E A T eat กิน E A T eat กิน กออีนอกิน ต่อไปค่ะ F A N fan พัด พอไม้หันอากาศ ดอพัด ต่อไปนะคะ F A R far ไกล สระไอไม้มลายกอลอไอไกล ต่อไปค่ะ F O X fox สุนัขจิ้งจอก สออุสุ นอไม้หันอากาศ ขอนัก จออิงอจริงไม้โทจิ้ง จออกอจอก สุนัขจิ้งจอก ต่อไปนะคะ F A T fat อ้วน อวนอวนไม้โทอ้วน ต่อไปค่ะ F L Y fly แมลงวันหรือบิน แอมอลองอแมลง วอไม้หันอากาศ นอวัน บออินอบิน แมลงวันหรือบิน ต่อไปค่ะ G U N กันปืน ปออือนอปืน ไปนะคะ H A T hat หมวก หอมวกหมวก ต่อไปค่ะ H E N hen แม่ไก่ แอมอแอแมไม้เอกแม่ สระไอไม้มลายกอไอไกไม้เอกไก่ แม่ไก่ ต่อไปค่ะ H U T hut กระท่อม กรออะกระ ทออมอทอมไม้เอกท่อม กระท่อม ต่อไปนะคะ H O T hot ร้อน รออนอรอนไม้โทร้อน ต่อไปค่ะ I N K ink น้ำหมึก นออำนำไม้โทน้ำ หอมออึกอหมึก น้ำหมึก ต่อไปค่ะ I C E ice น้ำแข็ง นออำนำไม้โทน้ำ แอขอไม้ไต่คู้งอแข็ง น้ำแข็ง ต่อไปนะคะ I N in ใน สระไอไม้ม้วนนอไอใน ต่อไปค่ะ I L L ill ป่วย ปวยป่วยไม้เอกป่วย ต่อไปค่ะ J U G จักเหยือก A หอยออืออกอเหยือก ต่อไปค่ะ J A M แจมแยม แอยอมอแยม ต่อไปนะคะ J A R จาตุ่ม ตออุมอตุมไม้เอกตุ่ม ต่อไปค่ะ K E Y คีลูกกุญแจ ลออูกอลูก กออุยอกุล แอจอแอแจ ลูกกุญแจ ต่อไปค่ะ K I D คิดลูกแพะ K I D คิดลูกแพะ ลออูกอลูก แอพออะแพะ ลูกแพะ ต่อไปค่ะ L E G เล็กขา ขออาขา เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำใบงานกันนะคะ ให้หนูหยิบใบงานขึ้นมาเลยลูกใบงานชุดใหม่เปิดมาหน้าที่หกหน้านี้ได้เลยนะคะ คำสั่งเขาบอกว่าเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งรูปกินนะคะ eat กินมีตัวอะไรบ้างคะ ภาษาอังกฤษคืออะไร E A T eat กิน E A T eat กิน ใช่ไหมลูกอ่ะเขียนเลย E A T eat กิน ต่อไปรูปพัดนะคะ พัดภาษาอังกฤษก็คือ F A N fan พัด F A N fan พัด เขียนเลยลูก F A N fan พัด ต่อไปรูปฟาไกลนะคะ ฟาไกล ภาษาอังกฤษก็คือ F A R far ไกล F A R far ไกล เขียนเลยลูก F A R far ไกล ต่อไปรูปสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกภาษาอังกฤษก็คือ fox ใช่ไหมลูก F O X fox สุนัขจิ้งจอก F O X fox สุนัขจิ้งจอก เขียนเลยลูก F O X Fox สุนัขจิ้งจอกนะคะ ต่อไปรูปอ้วน อ้วนภาษาอังกฤษก็คือ fat นะคะ F A T fat อ้วน F A T fat อ้วน เขียนเลยลูก F A T fat อ้วน เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปลูก รูปแมลงวันหรือบินนะคะ ก็คือ F L Y fly แมลงวันหรือบิน F L Y fly แมลงวันหรือบินนะคะ เขียนเลย F L Y fly แมลงวันหรือบินนะคะ ต่อไปรูปปืน ปืนภาษาอังกฤษก็คือ gun นะคะ G U N gun ปืน G U N gun ปืน เขียนเลยลูก G U N gun ปืน ต่อไปรูปหมวก หมวกภาษาอังกฤษก็คือ H A T hat หมวก H A T hat หมวก เขียนเลยค่ะ H A T hat หมวก ต่อไปแม่ไก่นะคะ แม่ไก่ภาษาอังกฤษก็คือ H E N hen แม่ไก่ H E N hen แม่ไก่ เขียนเลยลูก H E N H E N hen แม่ไก่นะคะ ต่อไปรูปกระท่อม กระท่อมภาษาอังกฤษก็คือ H U T hut กระท่อมนะคะ เขียนเลย H U T hut กระท่อม ต่อไป hot ร้อนลูก hot ร้อนภาษาอังกฤษก็คือ H O T hot ร้อน เขียนเลย H O T hot ร้อน ต่อไปนะลูก แถวใหม่นะคะ รูปน้ำหมึก น้ำหมึกภาษาอังกฤษก็คือ ink นะคะ I N K ink น้ำหมึก เขียนเลยค่ะ I N K ink น้ำหมึก ต่อไปลูก รูปน้ำแข็ง น้ำแข็งภาษาอังกฤษก็คือ ice I C E ice น้ำแข็งนะคะ เขียนเลย I C E ice น้ำแข็ง ต่อไปรูป in ในนะคะ I N in ใน I N in ใน เขียนเลยค่ะ I N in ใน ต่อไปรูปป่วยลูก ป่วยภาษาอังกฤษก็คือ ill ใช่ไหมคะ I L L ill ป่วย เขียนเลยค่ะ I L L ill ป่วย ต่อไปเหยือกลูก เหยือกภาษาอังกฤษก็คือจักเหยือก J U G จักเหยือกนะคะ เขียนเลยค่ะ J U G จักเหยือก ต่อไปรูปแยมค่ะ แจมแยม J A M แจมแยม เขียนเลยลูก J A M แจม แยมนะคะ ต่อไปจาตุ่มนะคะ จาตุ่มภาษาอังกฤษก็คือ J A R จาตุ่ม J A R จาตุ่ม เขียนเลยลูก J A R จาตุ่ม ต่อไปรูปลูกกุญแจ ลูกกุญแจภาษาอังกฤษก็คือ K E Y key ลูกกุญแจนะคะ เขียนเลย K E Y key ลูกกุญแจนะคะ ต่อไปลูกแพะ ลูกแพะภาษาอังกฤษก็คือ kid ใช่ไหมลูก K I D kid ลูกแพะ K I D kid ลูกแพะ เขียนเลยค่ะ K I D kid ลูกแพะนะคะ ต่อไปรูปมด มดภาษาอังกฤษก็คือ A N T ant มด ง่ายมากเลยเนาะ A N T ant มด รูปสุดท้ายคือรูปแขนนะคะ แขนก็คือ A R M arm แขน เขียนเลยค่ะ A R M arm แขน เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ อย่าลืมนะคะ หนูเวลาหนูทำใบงานเสร็จแล้วหนูก็จะต้องกลับไปอ่านทบทวนอีกหนึ่งครั้งเพื่อความแม่นยำนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันในใบงานหน้าถัดไปนะคะ